สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านวิชากรก่อตั้งขึ้นในปี 2539 ในความควบคุมของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยอุดมการณ์และความมุ่งมั่นของผู้บริหารและทีมครูคุณภาพ ที่ต้องการพัฒนาศักยภาพในการเรียน และเพิ่มความมั่นใจในตนเองของเยาวชนไทย ตลอดระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษ ที่บ้านวิชากรมุ่งเน้นการพัฒนาด้านการศึกษา และการให้บริการจากรุ่นสู่รุ่น สมดังปณิธานที่ว่า เราจะดูแลบุตรหลานของท่านเสมือนหนึ่งบุตรหลานของเราเอง เราจะอบรมสั่งสอนบุตรหลานของท่านด้วยจิตวิญญาณครู 2539 โรงเรียนบ้านวิชากรได้ก่อตั้งขึ้นที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า 2548 ดร.ประภาวรรณ ชวนชัยกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญด้านการกวดวิชา จากสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาเอกชนนอกระบบแห่งประเทศไทย 2552 โรงเรียนกวดวิชาติวเตอร์แลนด์ได้ก่อตั้งขึ้นที่เขตตลิ่งชัน 2553 กระทรวงศึกษาธิการได้ตรวจสอบมาตรฐานโรงเรียนกวดวิชาขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งในปีนั้นเอง โรงเรียนบ้านวิชากรได้รับรางวัล ระบบประกันคุณภาพภายในระดับดีเด่น จากสำนักงานบริหารคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ 2554 โรงเรียนกวดวิชาโปรอินเตอร์ และโรงเรียนภาษา BV Language ได้ก่อตั้งขึ้นที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า 2556 โรงเรียนกวดวิชาบ้านวิชากรได้เข้าสู่ระบบ Franchise และขยายสาขาที่บริหารโดยแฟรนไชส์ซีเต็มรูปแบบที่พาราไดซ์พาร์ค ปัจจุบัน โรงเรียนกวดวิชาบ้านวิชากรมีแบรนด์โรงเรียนในเครือ ดังนี้ โรงเรียนกวดวิชาบ้านวิชากร โรงเรียนภาษา BV Language โรงเรียนโปรอินเตอร์ กวดวิชาหลักสูตรนานาชาติและ 2 ภาษา และโรงเรียนออนไลน์ Land to Learn ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านวิชากรและโรงเรียนในเครือได้จัดการศึกษาครอบคลุมทางวิชาการในชั้นประถมและมัธยม 9 วิชาคือ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคม ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา และดาราศาสตร์ รวมถึงโรงเรียนภาษา BV Language ครอบคลุมการสอนภาษาต่างประเทศทั้งหมด 11 ภาษาคือ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาสเปน ภาษาอิตาเลียน ภาษาเยอรมัน ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาพม่า ภาษาเวียดนาม และภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ ทางโรงเรียนยังได้พัฒนาหนังสือตำราเรียนกว่า 70 แบบด้วย มาดูห้องแรกกันเลยดีกว่านะครับ ห้องนี้ก็คือห้องสอนสดครับ ภายในห้องนี้นะครับน้องๆจะสามารถซักถามข้อสงสัยกับอาจารย์ รวมถึงอาจารย์ก็สามารถดูแลน้องๆได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วยครับ ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนที่เปิดโอกาสให้น้องๆสามารถเลือกบทได้ เลือกวิชา เวลาเรียน รวมถึงกอไปหน้าถอยหลังได้ตามที่ต้องการครับ หากท่านใดสนใจคอร์สเรียนหรือสนใจ Franchise โรงเรียนกวดวิชาบ้านวิชากร สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์หรือเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ